สำหรับสาวไทยที่โชคดีได้สามีฝรั่ง คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่คิดว่าการที่เราได้แต่งงานกับฝรั่ง แล้วย้ายมาใช้ชีวิตในต่างแดน จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขเหมือนเจ้าหญิงในนิยาย พี่แคทก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ และพี่แคทก็โชคดีจริงๆค่ะ มีสามีที่ดี ลูกชายที่น่ารัก ครอบครัวอบอุ่นค่ะ ดูเหมือนสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ แต่ยังเพราะพี่แคทมีความใฝ่ฝันอยากจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาได้ไปท่องเที่ยวทั่วโลก พร้อมกับสามีที่กำลังจะเกษียณและก็ลูกชาย รวมทั้งอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เพื่อจะได้ดูแลแม่ที่อยู่เมืองไทยด้วย การไปที่ใดยังประโยชน์ให้ที่นั้นเพื่อให้โลกของเราได้อุดมสมบูรณ์ แต่การใช้ชีวิตในต่างแดนไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่เราคิดหรอกค่ะ ปัญหามีแน่นอนค่ะ เพราะการที่เป็นแม่บ้านเพียงอย่างเดียว แล้วเราจะหารายได้มาจากที่ไหนเพื่อที่จะได้ส่งไปให้แม่ พี่แคทอายุเริ่มมากขึ้น สุขภาพก็เริ่มนับถอยหลัง ก็เลยอยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น พี่แคทจึงได้เริ่มมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มกับออนไลน์ค่ะ จากที่ไม่เคยรู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ พี่แคทก็ได้ลงเรียนคอร์สออนไลน์หลายคอร์สที่เมืองไทย และได้ทำออนไลน์มาหลายรูปแบบมาก จนในที่สุดก็ได้มาพบกับ Affiliate Platform ระดับโลกที่ตอบโจทย์ชีวิตของพี่แคททุกด้านเลยค่ะ สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ สินค้าเป็นนวัตกรรมที่ไร้คู่แข่ง เน้นย้ำนะคะว่าไร้คู่แข่งจริงๆ สามารถสร้างยอดขายได้ 55 ประเทศทั่วโลก โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ ไม่ต้องมีเงินทุนมากมาย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องสร้างเว็บไซต์และแอปพลิเคชันเอง เพราะแพลตฟอร์มนี้มีสำเร็จรูปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่แคทจึงมาส่งมอบโอกาสดีๆ ที่พี่แคทได้รับและประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์นี้ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำออนไลน์ และตั้งใจอย่างจริงจังเพื่อเพิ่มรายได้ทางออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ปรึกษาฟรีค่ะ สามารถ inbox ส่งข้อความว่าสนใจเข้ามาได้เลยสำหรับคนที่ตั้งใจจริงๆ พี่แคทจะคัดเลือกเพียง 10 คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้รู้จักกับ mentor ของพี่แคทเพื่อที่จะได้แนะนำในการทำออนไลน์ต่อไป ย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำไม่ได้ เมื่อมีโอกาสเข้ามาก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองลงมือทำ เพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เหมือนกับที่พี่แคทได้สัมผัสอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะทำที่ไหนก็ได้ จะไปที่สวน จะไปท่องเที่ยว จะไปซ้อนท้ายฮาร์เลย์กับสามี พี่แคทมีความสุขมากที่ได้แบ่งปันโอกาส ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมและเรื่องราวสุขภาพดีๆ ให้ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มนุษย์ยังต้องการ 3 ข้อนี้ค่ะ 1. มนุษย์ต้องการสุขภาพดี 2. มนุษย์ต้องการกระแสเงินสด 3. มนุษย์ต้องการเวลาเพื่อที่จะได้อยู่กับคนที่เรารัก นกที่เกาะบนกิ่งไม้ไม่เคยกลัวว่ากิ่งไม้จะหัก ไม่ใช่เพราะนกมั่นใจว่ากิ่งไม้จะไม่หัก แต่นกมั่นใจในปีกของเขาค่ะ คุณเก่งเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จได้ Inbox ว่าสนใจเข้ามาค่ะ แล้วพบกันที่แพลตฟอร์มนะคะ